สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพร ก่ออรุโณทัย อายุ สี่สิบ ปี ประกอบอาชีพรับราชการครู ปัจจุบันเป็นคุณแม่ลูกสามค่ะ อดีตนะคะ ก็เป็นคนที่มีสุขภาพดี หุ่นสวยเฟิร์ม และชอบเที่ยวนะคะ พร้อมกับมีความสุขกับการทานของอร่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ ก็มาถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตค่ะ เมื่อมีลูกคนที่หนึ่ง คนที่สอง หุ่นก็ยังเฟิร์มและสวยอยู่นะคะ แต่พอมาคลอดลูกคนที่สาม สุขภาพร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนค่ะ คืออ้วนมากขึ้น เดินลำบาก เหนื่อยง่าย เริ่มเป็นภูมิแพ้ เป็นไซนัส พอตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็ตามมาด้วยผลเลือดที่ไม่โอเคเลยค่ะ คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ก็สูงค่ะ คุณหมอบอกว่าในอนาคตมีโอกาสเป็นเบาหวาน ดิฉันกลัวมากค่ะ อยากจะมีชีวิตอยู่นานๆ อยากอยู่กับลูกๆ อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปพร้อมกับความสวยและสุขภาพดี จึงหาวิธีการต่างๆในการลดความอ้วน ทั้งออกกำลังกาย ไอ เอฟ คีโต สถาบันความงาม อาหารเสริมที่ดาราเขารับประทาน ก็ทำมาหมดเลยนะคะ ผลที่ได้ก็คือเหมือนในรูปค่ะ ก็ยังอ้วนอยู่เหมือนเดิม ผลเลือดก็ไม่โอเคนะคะ จนได้มาเจอเพื่อนนะคะ สมัยเรียนปอโทอยู่ด้วยกันก็คือทอยค่ะ เขาอ้วนมาก และเขาก็ผอมสวยหุ่นดีนะคะ จึงได้มาปรึกษาเขาค่ะ และเขาก็ได้แนะนำโปรแกรมชะลอวัยนะคะ ให้รู้จัก หลังจากนั้นดิฉันตัดสินใจเลยค่ะ เข้าร่วมโปรแกรมนี้นะคะ พอเข้าร่วมโปรแกรมแล้วนะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับร่างกายของดิฉันเลยนะคะ ดิฉันนะคะ เริ่มน้ำหนักตัวลดลงนะคะ ภูมิแพ้อากาศก็หายไป ไซนัสก็ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ หลังจากออกคลอดแล้ว สอง เดือนนะคะ ผลเลือดนะคะ กลับมาเป็นปกติค่ะ ดิฉันนะคะ ก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตครอบครัวมากยิ่งขึ้น ชอบถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ปกตินะคะ ตอนอ้วนๆนี่จะไม่ถ่ายรูปเลยนะคะ กลัวกล้องค่ะ ถ่ายออกมาแล้วมันดูไม่ดี ดู ดูไม่สวยนะคะ ปัจจุบันชอบมากค่ะ นี่คือรูปปัจจุบันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ดิฉันนะคะ ก็เริ่มนะคะ แนะนำโปรแกรมนะคะ ให้ผู้ที่สนใจนะคะ โดยเฉพาะคนรอบข้างที่เขาเห็นดิฉันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาก็สนใจโปรแกรมเข้าร่วมโปรแกรม ดิฉันก็ส่งต่อความสุขที่ได้รับนี้นะคะ ให้กับผู้คนรอบข้าง ทำให้ผู้คนรอบข้างดิฉันมีความสุขและก็มีสุขภาพดีตามมาค่ะ ท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทอยเพื่อนรักค่ะ ทอยเพื่อนรักคนนี้เลยค่ะ ที่ได้แนะนำโปรแกรมชะลอวัยให้รู้จักนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณน้านอนค่ะ น้านอนที่คอยดูแลตลอดมานะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องขอขอบคุณคุณหมอกฤษนะคะ ผู้คิดค้นโปรแกรมวิเศษนี้ขึ้นมา ขอบคุณทีมงานชะลอวัยทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยดูแลและให้คำปรึกษาให้กำลังใจที่ดีค่ะ ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ